S M I L E every day!
เฮ้ยลมนี่มันน่ากลัวจังเลย เฮ้ย ฉันนอนไม่หลับ เฮ้พวกนาย ทุกอย่างจะโอเคนะฉันสัญญา เดี๋ยวลมมันก็คงผ่านไปเองแหละ สักวันหนึ่งอะนะ
แคทแนป
ได้โปรดแล้วทำให้พวกเราหลับทีเถอะ
พวกเราต้องการมันแคทแนป
ช่วยพวกเราเถอะ
หลับหลับหลับ